รวมคำถามเกี่ยวกับโปรโมชั่น Back to School 2025 จะมีคำถามอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก่อนจะไปฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โปรโมชั่น Back to School ของปีนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และในคลิปที่แล้วเนี่ยน้องกิฟต์ก็ได้มาให้รายละเอียดเกี่ยวกับโปรโมชั่น Back to School ไปแล้ว ก็มีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามาเยอะเลย คลิปนี้นะครับผมมารวบรวมคำถามนะครับที่มีคนถามเข้ามาเยอะเกี่ยวกับโปรโมชั่น Back to School นะครับจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันก่อนเลยนะครับ สามารถดูรายละเอียดของโปรโมชั่นนี้ได้ที่ไหน เราสามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของ Apple เลยนะครับ เมื่อพิมพ์เข้าไปแล้วเนี่ยในหน้าแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่คำว่าร้านค้าเพื่อการศึกษานะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้ว ด้านในเนี่ยก็จะมีรายการสินค้าที่เข้าร่วมรายการ แล้วก็รายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดในเว็บไซต์ได้เลยคำถามต่อไปนะครับจะเป็นช่องทางการสั่งซื้อ สามารถสั่งซื้อสินค้าในโปรโมชั่น Back to School ได้ที่ไหนบ้าง ตอนนี้นะครับสินค้า Back to School เนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางของ Apple นะครับ ถ้าเป็นหน้าร้านก็จะเป็น Apple Store ซึ่งมีอยู่แค่ 2 ที่นะครับในประเทศไทยก็คืออยู่ที่กรุงเทพนะครับจะมีที่ Central World กับไอคอนสยามเนาะมีแค่ 2 ที่นะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วเดินทางไม่สะดวก จะต้องสั่งผ่านทางออนไลน์นะครับผ่านทางหน้าร้านของ Apple เท่านั้นนะครับ แต่ว่าทาง dealer อื่นๆนะครับเช่น iStudio หรือว่า uStore พวกนี้จะไม่เข้าร่วมโปรโมชั่น Back to School ของ Apple นะครับ อันนั้นเขาจะเป็นโปรโมชั่นแยกของเขาเองนะครับ แต่ว่าก็มีส่วนลดเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ก็สามารถไปดูได้ตามความสะดวกเลยครับ แต่ถ้าเป็น Back to School ของ Apple เอง ผมย้ำนะครับว่าจะต้องผ่านทางช่องทางของ Apple เอง ถ้าใครสะดวกไปที่หน้าร้านก็คือมีอยู่ 2 ที่ Central World กับไอคอนสยาม แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ผ่านทางออนไลน์นะครับของเว็บไซต์ Apple เอง หรือว่าสามารถโทรไปสอบถามหรือว่าสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะ คำถามต่อไปนะครับถือว่ามีคนถามเข้ามาเยอะเลย แล้วก็ถามเข้ามาทุกปีเลยนะครับ ก็คือคำถามที่ว่าใครสามารถใช้สิทธิ์ Back to School ได้บ้าง สิทธิ์ Back to School นะครับจะเป็นสิทธิ์เพื่อการศึกษา คนที่สามารถเข้าร่วมสิทธิ์นี้ได้นะครับ ก็คือคนที่มีระดับการศึกษาหรือว่ากำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีหรือว่าเทียบเท่าขึ้นไปนะครับป.ตรี ป.โท ป.เอกได้หมดเลย หรือว่าจะเป็นบุคลากรทางการศึกษานะครับ เช่นคุณครูเนี่ยก็ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูอนุบาลประถมมัธยม คือสามารถเข้าร่วมสิทธิ์นี้ได้หมดเลย หรือไม่ว่าจะเป็นบุคลากรในมหาวิทยาลัยนะครับ ก็สามารถเข้าร่วมสิทธิ์นี้ได้เช่นกัน เช่น พนักงานในมหาวิทยาลัย หรือว่าอาจารย์นะครับ ก็สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็อีกกรณีนึงมีคนถามเหมือนกันว่า ถ้าลูกอยู่ป.ตรีขึ้นไปสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ไหมคำตอบคือสามารถใช้ได้นะครับ หากมีบุตรหลานกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีขึ้นไป สามารถใช้สิทธิ์ Back to School ได้ แต่ว่าจะเป็นการซื้อในนามของบุตรหลานนะครับ อีกคำถามหนึ่ง อยู่ม.6 สามารถใช้สิทธิ์ได้ไหม ตรงนี้คือใช้ไม่ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าต้องมีระดับการศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีหรือว่าเทียบเท่าขึ้นไปนะครับ นั่นก็แปลว่ารวมไปถึงผู้ปกครองที่มีบุตรหลานที่มีระดับการศึกษาอยู่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือว่าเทียบเท่าเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆที่อยู่ระดับมัธยม หรือว่าพ่อแม่คนไหนนะครับที่มีลูกอยู่ในระดับมัธยมก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ จะต้องรอไปก่อนนะคำถามต่อไปนะครับก็คือตามมาเลย วิธีการยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนยังไง โปรโมชั่น Back to School นะครับถ้าใครสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ เราจะต้องยืนยันตัวตนผ่านทาง Unidays นะครับก็จะเป็นช่องทางการยืนยันตัวตนนะครับเมื่อทำการสั่งซื้อสินค้ากับ Apple ตรงนี้เนี่ยหากใครเป็นนักศึกษานะครับก็ยืนยันตัวตนด้วยข้อมูลทางการศึกษาของเรานะครับ ถ้าให้ง่ายนะเราล็อกอินด้วยเมลของมหาลัยนะครับมันจะง่ายมากเพราะว่ามันจะมีข้อมูลทางการศึกษาของเราเนี่ยกรอกให้พร้อมเลยครับ ส่วนใครที่เป็นบุคลากรทางการศึกษา เช่น ครูอาจารย์หรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเวลายืนยันตัวตนนะครับก็ให้ล็อกอินด้วยเมลของทางมหาลัยเหมือนกัน มันจะง่ายกว่านะครับหรือว่าเมลทางการศึกษา ส่วนใครที่สะดวกไปหน้าร้านนะครับสองที่ก็คือเซ็นทรัลเวิลด์กับไอคอนสยาม ตรงนี้เนี่ยสามารถไปติดต่อกับพนักงานที่หน้าร้านได้โดยตรงเลยนะครับ แต่ว่าตอนไปเนี่ยอาจจะต้องเตรียมสิ่งยืนยันตัวตนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน หรือว่าบัตรยืนยันตัวตนทางการศึกษานะครับ เช่น ใครมีบัตรพนักงานทางการศึกษาเนี่ยก็เอาไปด้วยเอาไปให้หมดเลยนะครับ เขาจะได้ช่วยทำการยืนยันตัวตนให้นะครับ ก่อนที่จะทำการเลือกสินค้า ต่อไปจะเป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะครับในการยืนยันตัวตนสำหรับคนที่สั่งผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับเผื่อเจอปัญหาเนาะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่หลายคนเจอ แล้วก็ คนรอบตัวผมเนี่ยเจอมานะครับ คนที่เลือกสถานศึกษาแล้วไม่พบชื่อเนี่ยก็ให้จิ้มไปที่คำว่าไม่พบชื่อมหาวิทยาลัยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถกรอกข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็วิธีการยืนยันตัวตนที่เร็วที่สุดนะครับ อย่างที่ผมบอกเราต้องใส่การยืนยันตัวตนด้วยเมลของสถานศึกษานะครับ เพราะว่ามันจะมีข้อมูลทางการศึกษาของเราเนี่ยให้พร้อมเลย ดังนั้นล็อกอินด้วยเมลมอนะครับจะง่ายที่สุด แล้วก็ถ้าหากใครมีปัญหาเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วยตอบนะครับ ต่อไปจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับรายละเอียดของโปรโมชั่นแล้วก็ตัวสินค้านะครับ สินค้าตัวไหนเข้าร่วมรายการบ้าง รายการสินค้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ ก็มีตามนี้เลยนะครับ โดยโปรโมชั่น Back to School เนี่ยสินค้าที่เข้าร่วมรายการนะครับ ก็จะเป็น Line Product ที่เป็น Air กับ Pro ขึ้นไปนะครับ iPad ก็จะเป็น iPad Air กับ iPad Pro นะครับ MacBook ก็จะเป็น MacBook Air กับ MacBook Pro iPad mini กับ iPad Gen เนี่ยจะไม่เข้าร่วมนะครับ รายชื่ออุปกรณ์ที่เข้าร่วมรายการก็จะมีตามนี้เลยครับคำถามต่อไปนะครับจะเป็นคำถามที่ว่าโปรโมชั่น Back to School มีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง สิทธิพิเศษของโปรโมชั่น Back to School นะครับก็คือส่วนลดนะครับเมื่อเราทำการซื้อผลิตภัณฑ์ที่เข้าร่วมรายการนะครับไม่ว่าจะเป็น MacBook หรือว่า iPad หรือว่า iMac นะครับเราจะได้รับส่วนลดเพื่อการศึกษานะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือเราจะได้รับส่วนลดนะครับในผลิตภัณฑ์ที่เขาเสนอมาให้ ปีนี้เนี่ยก็มีหลายรายการเลยนะครับ ซึ่งแตกต่างจากปีที่แล้วนิดหน่อยนะครับที่เขาจะมีการเสนอตัวผลิตภัณฑ์มาให้เราเลือกรับหรือว่าไม่รับนะครับ เช่น ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราซื้อ iPad ผ่านโปรโมชั่น Back to School เราจะได้มีสิทธิ์เลือกรับตัว Apple Pencil นะครับ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยอุปกรณ์ที่เลือกรับก็มี หลายรายการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Pencil AirPods ตัว Magic Mouse หรือว่าตัวคีย์บอร์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเขาจะเสนอออกมาในรูปแบบของส่วนลดสูงสุดนะครับ และหากเกินจำนวนส่วนลดสูงสุดนั้น เราก็ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีการได้รับส่วนลด Apple Care Plus นะครับ ซึ่งในปีนี้ก็ได้รับส่วนลด 10%นะครับคำถามต่อไปนะครับ อันนี้ก็มีหลายคนอยากรู้เหมือนกัน อุปกรณ์เสริมตัวไหนบ้างที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนะครับ อุปกรณ์เสริมที่ว่านี้นะครับก็จะเป็นตัวเลือกรับนะครับที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ถ้าหากเราเลือกที่จะซื้อ MacBook อุปกรณ์ที่เขาเสนอมาให้นะครับก็จะมี AirPods รุ่นที่ 4 นะครับ AirPods Pro 2 Magic Mouse Magic Trackpad แล้วก็ Magic Keyboard พร้อม Touch ID ครับ และถ้าหากเราเลือกซื้อ iMac อุปกรณ์ที่เขาเสนอมาให้ก็จะมี AirPods รุ่นที่ 4 AirPods Pro 2 และถ้าหากเราเลือกซื้อ iPad ตรงนี้มีเยอะเลยครับ ก็จะมี Apple Pencil Pro นะครับ มี AirPods รุ่นที่ 4 มี AirPods รุ่นที่ 4 เวอร์ชันที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้ AirPods Pro รุ่นที่ 2 Magic Keyboard สำหรับ iPad Pro แล้วก็ iPad Air ครับ โดยรายการที่ว่ามานี้นะครับ เราจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาจะกำหนดส่วนลดสูงสุดมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าหากเลือกสินค้าที่มีมูลค่าเกินจากนี้เราก็ต้องจ่ายเพิ่มนะครับคำถามต่อไปนะครับ ปีนี้มีอะไรแถมฟรีบ้าง อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าในปีนี้จะออกมาในรูปแบบของส่วนลดสูงสุดนะครับ เมื่อเราทำการกดเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้าเลือกรายการอุปกรณ์เสริมเนี่ยด้านบนนะครับ ตรงรายละเอียดเขาจะมีบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า ในแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีการหักยอดสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมซื้อ iPad เขาก็มีบอกเลยนะครับว่าจะมีการหักยอด 4,090 ถึง 4,990 นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ หากผมเลือก Apple Pencil Pro ที่มีราคา 4,090 บาท ก็เท่ากับว่าถูกหักไปนะครับ จนเหลือ 0 บาท ก็เท่ากับว่าฟรีนะครับ แต่ถ้าหากผมเลือก AirPods 4 นะครับ ที่มีฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวน ที่มีราคา 6,490 ก็เท่ากับว่าผมต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ 2,000 บาทนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีราคาส่วนลดสูงสุดเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ iPad iMac หรือว่า MacBook เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปลองกดสั่งซื้อดูเพื่อดูรายละเอียดได้เลยครับว่าแต่ละผลิตภัณฑ์มีส่วนลดราคาสูงสุดที่เท่าไหร่ ต่อไปจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับสิทธิ์การซื้อนะครับ มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลย 1 สิทธิ์สามารถซื้อได้กี่เครื่อง คนที่ตรวจสอบแล้วนะครับว่าผ่านเข้าเกณฑ์ Back to School 1 สิทธิ์จะสามารถซื้อได้ 2 ผลิตภัณฑ์นะครับ โดยเขากำหนดไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าจะเป็น iPad 1 เครื่องกับ MacBook 1 เครื่อง ก็เท่ากับว่า 1 คนเนี่ยสามารถซื้อได้ 2 ผลิตภัณฑ์นะครับ แต่ว่าจะต้องซื้อเป็น iPad 1 เครื่องกับ MacBook 1 เครื่อง ไม่สามารถซื้อ iPad 2 เครื่องหรือว่า MacBook 2 เครื่องได้นะครับคำถามต่อไปนะครับ ปีที่แล้วใช้งานสิทธิ์ไปแล้ว ปีนี้สามารถใช้งานได้อีกครั้งไหมคำตอบก็คือได้นะครับโปรโมชั่น Back to School นะครับสิทธิ์จะรีเซ็ตทุกปีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีนักศึกษาคนหนึ่งปีที่แล้วใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับ ปีนี้ขึ้นปี 2 ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้อีกครั้งนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอก 1 สิทธิ์สามารถใช้งานได้ 2 เครื่องนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในคำถามที่แล้วเนาะก็คือมี iPad 1 เครื่องกับ MacBook 1 เครื่องนะครับ ต่อไปจะเป็นคำถามเกี่ยวกับการชำระเงิน แล้วก็การสั่งซื้อต่างๆนะครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย สั่งซื้อออนไลน์แล้วไปรับที่หน้าร้านได้ไหมคำตอบคือได้นะครับเราสามารถทำการสั่งซื้อทางออนไลน์หรือว่าจะโทรไปสอบถามแล้วก็สั่งซื้อก็ได้และถ้าหากใครที่สะดวกไปรับที่หน้าร้านอย่างที่ผมบอก2ที่ไอคอนสยามกับเซ็นทรัลเวิลด์ก็สามารถไปรับได้เลยนะครับก็แสดงหลักฐานการซื้อให้พนักงานดูนะครับเขาก็จะทำการยืนยันตัวตนให้เราเราก็สามารถไปรับเครื่องที่หน้าร้านได้เลยครับคำถามต่อไปทำไมตอนสั่งซื้อยังคิดรวมราคาของแถมอยู่ตรงนี้นะครับหากว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการซื้อตรงนี้ไม่ต้องตกใจเลยนะให้เพื่อนๆนะครับกดคลิกเข้าไปดูที่รูปไอคอนถุงช้อปปิ้งนะครับจากนั้นเนี่ยในถุงนั้นจะแสดงรายการการสั่งซื้อนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีรายละเอียดนะครับเป็นตัวหนังสือสีส้มเขียนว่าส่วนลดของอุปกรณ์เสริมนะครับที่เป็นข้อเสนอสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะเป็นตัวเลขสีส้มนะครับแล้วก็กดลบไปตามมูลค่าของนะครับที่เขากำหนดไว้ให้ลองเข้าไปดูในรายการการสั่งซื้อก่อนนะครับตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคำถามต่อไปนะครับชำระเงินยังไงหากสั่งซื้อด้วยวิธีการทางออนไลน์นะครับเราจะต้องชำระเงินผ่านบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือว่าจ่ายผ่าน ATM นะครับแต่ถ้าหากซื้อทางหน้าร้านเนี่ยก็จะมีช่องทางการชำระเงินที่มากกว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าหากสั่งซื้อทางออนไลน์เพราะว่าไม่สะดวกไปหน้าร้านอย่างที่ผมบอกก็จะมีประมาณนี้ก็มีบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือไม่ก็ไปชำระที่ตู้ ATM นะครับแล้วก็คำถามต่อไปเนี่ยคือพ่วงมาด้วยกันเลยสามารถผ่อนจ่ายได้ไหมตรงนี้สามารถผ่อนจ่ายได้นะครับก็คือเป็นไปตามเงื่อนไขของตัว Apple แล้วก็ตัวบัตรเครดิตนั้นๆเลยก็จะมี3เดือน6เดือนแล้วก็10เดือนครับตามบัตรที่เข้าร่วมรายการต่อไปจะเป็นคำถามเพิ่มเติมนะครับเราสามารถซื้อ Apple Care Plus หลังจากที่สั่งซื้อสินค้าผ่านโปรโมชั่น Back to School ไปแล้วได้ไหม ถ้าให้ผมแนะนำนะ ใครที่ตัดสินใจจะซื้อเนี่ยในขั้นตอนการสั่งซื้อที่เรากำลังจะสั่งซื้อผ่านตัวโปรโมชั่น Back to School ให้ซื้อรวดเดียวไปเลยครับมันยังสามารถสั่งซื้อแยกได้นะครับแต่ว่าการสั่งซื้อแยกเนี่ยจะเป็นการสั่งซื้อแบบปกติที่ไม่ได้ส่วนลดทางการศึกษานะครับคำถามต่อไปสามารถ trade in ได้ไหมในโปรโมชั่น Back to School คำตอบก็คือได้นะครับเราสามารถ trade in ได้แบบปกติเลยสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่า trade in คืออะไรการ trade in นะครับมันก็เหมือนเอาเครื่องที่เรามีอยู่แล้วนะครับไปทำการให้ Apple ประเมินราคานะครับแต่ว่าของ Apple จะมีความพิเศษหน่อยนะครับมันจะออกมาในรูปแบบของบัตรของขวัญนะครับที่ให้เราสามารถนำไปแลกซื้อสินค้าต่างๆได้นะครับโดยบัตรของขวัญนี้จะมีมูลค่าเท่ากับราคาที่เขาตีมูลค่าของสินค้าที่เราไปประเมินมานะครับเราก็เอาตัวสินค้าเอาไปแลกนะครับยกตัวอย่างเช่นผมจะเอา iPad เครื่องนี้ไปแลกนะครับสมมติว่าประเมินมาได้ 20,000 มันก็จะออกมาในรูปแบบของบัตรของขวัญนะครับที่มีมูลค่า 20,000 บาทเมื่อเราทำการเลือกซื้อสินค้าในโปรโมชั่น Back to School เราก็ทำการกดตัวเลือกนะครับก็ชำระด้วยบัตรของขวัญอะไรประมาณนี้มันก็จะถูกจ่ายไปให้ในขั้นตอนนี้ครับคำถามต่อไป โปรโมชั่น Back to School มีตั้งแต่เมื่อไหร่คะ แล้วมีถึงวันไหน โปรโมชั่น Back to School 2025 นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 กันยายนเลยนะครับ ใครที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังตามหาอุปกรณ์ไว้ช่วยในการเรียนหรือว่าในการทำงาน ก็เริ่มเข้าไปดูรายละเอียดได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ทางเว็บไซต์ Apple อย่างที่ผมบอก และทั้งหมดนี้ก็คือคำถามเกี่ยวกับโปรโมชั่น Back to School ในปี 2025 นี้นะครับ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลย หรือจะเข้าไปร่วมพูดคุยกันในเพจ iMoD ก็ได้นะครับ จะมีอยู่โพสต์หนึ่งเป็นโพสต์รวมคำถามเกี่ยวกับโปรโมชั่น Back to School 2025 เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปร่วมพูดคุยกันในโพสต์นั้นได้เลยนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับโปรโมชั่น Back to School ในปีนี้ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนละครับ สวัสดีครับ